มันก็เป็นภาษาสระเอสระอูเนาะ
อ่า อาจารย์มันล่มวันใดก็ภาษาไทยนะ
กระล้ม
ฮะ
มันกระล้ม
ว่าวไทยนะว่าวเนาะ
จะเอาไปหมดไหม
เออ
สอง
จะเอาไปหมดไหม <laughs> โอ้คนงานเฮาเนี่ยพูดไทยได้เฉย <laughs> ทหารเละ
ขยับมาอีกนิดไม่ต้อง
ขยับมาอีกนิดว่า วัดนี้พูดไทย
ร่วงลง ทำร่วง เข้าไป จะเสียหายเห็นไหม
เดี๋ยวมันจะเสียหายวะ
เออไม่เป็นไร
<laughs>
มันมีเหวมีอะไรหรอก มันเป็นไม่เดียว มีเหวที่บ้านนี้ที่บ้านเราก็เป็นโศกเด้
เอ่อ บ้านเฮามันเป็นโศก
เป็นโศกเป็นยังไง ทำหล่นก็ไม่เป็นไรมันไม่เสียหายอะไรหรอกมันมีโศกมีโศก
โบกควายว่าอะไร เมืองไทยเขาว่าอะไร
เพราะว่าไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเจอไม่เคยเห็น
ที่บ้านมันเยอะ
<laughs> เออ
เยอะผมก็ไม่ ไปกลัวไปทำไม ถ้าไปกลัวมันเขามันยาวมันเยอะ
เออ
อืมบ้านก็เยอะ ช่วยพ่อไปเห็นไหม เราบอกบ้านเราไปดอนไทย
เอาพอเจ้าไปไทยบ่
ช่วงปีพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้าสิบหกหรือเก้าสิบสี่ ก็ก่อนแล้วเว้ย
โอ้ยมื้อนี้บ่มีหยังมื้อนี้สมห้ำสมห้ำ ทั้งจานเล่เพิ่นพูดไทย พูดไทยเยอะแยะไปเลย <laughs> ผู้ใดมักจานเล่ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจักบาทสองบาท ยังโสดอยู่ได้นี่จานเล่นี่ดุมันขยันเพียร
ติดต่อ พบกันวันนะ
พูดไทยก็ได้พูดลาวก็เป็น
อืม เอานั่ง ไม่ทำอะไรไม่ทำก็ไม่กิน ถ้าทำเยอะก็เหนื่อย ถ้าทำเยอะก็
ทำเยอะก็เหนื่อย
ไม่เบาก็ไม่เอา
ทำเยอะก็ได้เงินเยอะ
เอาสองพอพอละ สอง เจ็ด ขานี่ไม่ขึ้นแล้ว
เอาออกมาพี่ตอนนั้นฮะ ย้ายย้าย
ได้ไปได้
พอดีแล้วนี่เขามาซื้อเลย โอเคสู้สองนิ้วหน่อย
ฮะ
โอเคนะ
พอแล้ว พูดเยอะแล้ว
<laughs> ไม่ไม่ต้องพูดเยอะอ่ะ